ผู้ชม นี่คือเหล็กไหลชนิดน้ำรองนะครับ สามารถงอกได้ครับเพิ่งได้มาครับวันนี้ วันที่ แปด เมษายน หกสาม ครับ เราจะถ่ายภาพไว้เพื่อพิสูจน์ว่าระยะหนึ่งเดือนเขาจะงอกได้มากน้อยเท่าไหร่เจ้าของเหล็กไหลบอกไว้ว่าการเลี้ยงเหล็กไหลคือหนึ่งนับถือศีลห้าอย่างเคร่งครับ สอง สวดมนต์ไหว้พระทุกวัน
ถ่ายไว้ไป
สาม
ว่าถ่ายไว้วันที่เท่านั้นโอ้
ทุก ทุกวันพระจะต้องหยอดหรือเลี้ยงด้วยน้ำผึ้งแท้นะครับ เพราะเหล็กไหลชอบกินน้ำผึ้ง สี่ขึ้นสิบห้าค่ำและแรมหนึ่งค่ำพระจันทร์เต็มดวงต้องนำมาเล่นแสงจันทร์ครับห้าถ้าทำได้ตามที่กล่าวนี้จะทำให้เหล็กไหลงอกได้ไวขึ้น ครั้งต่อไปเราจะถ่ายภาพไว้วันที่แปดครับ พฤษภาคม หกสาม เพื่อจะพิสูจน์ว่าเหล็กไหลองค์นี้จะขยายมากแค่ไหนเพียงไรสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้ก่อนนะครับ เจอกันวันที่ แปด พฤษภาคม หกสาม ครับนะครับ สวัสดีครับ